หนึ่ง สอง ช่วย be into three ไม่ใช่ไป หนึ่ง สอง ช่วย be into three ไม่ใช่นั่นเอง cloze test เป็นข้อสอบที่ออกในทุกข้อสอบในระบบ TCAS ดังนั้นไม่เก็บไม่ได้แล้วนะคะ cloze test นะคะเป็นการวัดการเขียนทางอ้อม ดังนั้นคนออกข้อสอบมักจะถามอยู่ สาม อย่างค่ะ หนึ่ง. Vocab หรือคำศัพท์ สอง. Structure หรือโครงสร้าง แล้วก็ สาม คือการใช้ preposition และ connector ให้เหมาะสมนั่นเอง แต่ว่ามีปัญหาใหญ่มาบอก เด็กบอกครูว่าคุณครูขาหนูไม่ชอบโครงสร้างค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ครูเต้ยนำเสนอเรื่องของโครงสร้าง โดยเฉพาะเรื่องของการเขียนประโยค การทำประโยคให้สมบูรณ์ เป็นสิ่งที่เด็กไทยทุกคนหลายหลายคนทำไม่ได้นะคะ โอเค โครงสร้างประโยคนะคะ ก็จะเกิดจาก subject บวกด้วย verb เลยคะ verb แท้ แต่เด็กก็ถามเข้ามาอีกว่าครูคะอะไรคือ verb แท้ โอ้โห เด็กบางคนยังไม่รู้จัก verb ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ครูเต้ยอยู่ตรงนี้นะคะ ครูเต้ยมี trick มานำเสนอ นั่นก็คือหลักการดู verb แท้ ซึ่งจำง่ายภายในเสี้ยวนาทีค่ะ มาดูกัน อันแรกนะคะ หนึ่ง สอง ช่วย B พูดค่ะ หนึ่ง สอง ช่วย B ไปค่ะ หนึ่ง สอง ช่วย B ถ้าเกิดเจอ verb ช่องหนึ่ง verb ช่อง สอง สามารถใช้เป็น verb แท้ได้เลย หรือโครงสร้างอื่นมันก็อาจจะต้องมี verb อะไรคะ verb ช่วย เพราะ verb ช่วยจะบวกด้วย verb แท้นะคะ verb ช่วยก็พวก verb to do to have will would shall should ทั้งหลายแหล่นะ แล้วก็ verb to be ถ้ามันบวกด้วยอะไรมันก็เป็นส่วนเติมเต็ม ดังนั้นถ้าเจอ verb to be มันก็อาจจะเป็นส่วนประกอบของ verb แท้และเป็นประโยคได้นั่นเอง พอมีเรื่อง verb แท้ มันก็จะต้องมีเรื่อง verb ไม่แท้มันมีของแท้ก็มีของไม่แท้ใช่ไหมคะ ซึ่งข้อสอบมักจะต้องออก สอง เรื่องนี้ verb แท้และ verb ไม่แท้แน่นอนค่ะในข้อสอบ cloze test อ่าเรามาดูกันค่ะ verb ไม่แท้ก็จะมี ing to three ไม่ใช่ ing ก็คือ ing ถ้าทุกคนเจอ ing เฉยๆนะคะ โดยไม่มี verb to be เลย มันจะเป็น verb ที่ไม่แท้ เจอ to verb หนึ่งเฉยๆ ไม่ใช่ verb แท้ และเจอ verb ช่อง สาม หรือเรียกว่า past participle แต่เราจะจำง่ายว่า verb three นะฮะ มันก็ไม่ใช่ verb แท้ ถ้าเจอพวกนี้เดียวไม่ใช่ verb แท้ เรามาทวน trick กันค่ะ หนึ่ง สองสามไป หนึ่ง สอง ช่วย be into three ไม่ใช่อ่ะหนึ่ง สอง ช่วย be into three ไม่ใช่นั่นเอง พอได้สูตรแล้วได้ trick แล้ว เราก็ต้องนำมาใช้งานอ่าต้องใช้ให้ได้จริง วันนี้ครูมี challenge มาให้ทุกคนนะคะ ลองบอกว่าพวกนี้เป็นประโยคและมี verb แท้หรือไม่อ่าข้อที่หนึ่ง I will always love you มีไหมคะ มี verb อะไรคะ มีคำว่า will ซึ่งเป็น verb ช่วย หนึ่ง สอง ช่วย be แสดงว่าพอมี verb ช่วย มันก็ต้องมี verb แท้อยู่แน่นอน ดังนั้นข้อนี้จึงเป็นประโยคค่ะ ข้อที่ สอง I am what I am ข้อนี้มีน้อง am ซึ่งเป็น verb to be อยู่ ยังไงมันก็ต้องเป็นประโยคค่ะนะคะ และ loving you too much ทุกคนคิดสิคะ คิดสิคะ loving you too much ing ตัวนี้ ing ตัวนี้ loving มี verb อื่นไหมคะ ไม่มี แสดงว่า ing เฉยๆ ing two three เฉยๆ ไม่ใช่ ดังนั้นคำว่า loving you too much นะฮะ จึงไม่ใช่ประโยค into the unknown คำนี้ โอ้โห ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ประโยคเลย เพราะว่าอะไรคะหนึ่ง สองช่วย be ไม่มีเลย พอไม่มีเลย มันก็ไม่ใช่ verb แท้ ไม่มี verb แท้ก็ไม่ใช่ประโยคนะส่วนข้อสุดท้ายทุกคนเห็นคำว่า coming ใช่ไหมคะ เป็น ing แต่ว่าเขามี is ถูกไหมลูก ดังนั้น Santa Claus is coming to town จึงเป็นประโยคที่สมบูรณ์นั่นเองนะคะ เอาละเมื่อ challenge เสร็จแล้วเราต้องทำข้อสอบในระบบ TCAS ให้ได้ วันนี้มาดูกันค่ะ ข้อสอบข้อแรกเป็นข้อสอบ GAT นะฮะ ข้อนี้ตั้งแต่คำว่า food จนจบประโยค ไม่มี หนึ่ง สอง ช่วย B เลย ไม่มี หนึ่ง สอง ช่วย B เลย ดังนั้นช่องว่างที่เว้นไว้ต้องตอบ verb แท้เท่านั้นค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อนี้นะคะ when เชื่อม สอง ประโยค ประโยคแรกคือ feel ไปแล้วใช่ไหมคะ เป็น verb ช่องที่ หนึ่ง ประโยคที่ สอง มีคำว่า cool เลยคะ cool down cool down หนึ่ง สอง ช่วย be แสดงว่าเป็น verb แท้ ใช่ไหมคะ ดังนั้นช่องที่ต้องเติมจะต้องเติม verb ไม่แท้นั่นเองนะคะ ข้อต่อไป โอ้โห ข้อนี้หลังคำว่า who เป็นส่วนขยายแล้วดู ing ข้างล่างค่ะ ดู ing ข้างล่างค่ะ ing two three ไม่ใช่ ถ้าทุกคนเจอ ing แล้วไม่มี verb อะไรเลย เฉยๆเลย มันไม่ใช่ verb แท้ ดังนั้นช่องว่างที่เว้นไว้ เราจะต้องเติมอะไรคะ verb แท้นั่นเองนะเรามาดูข้อ สี่ สุดท้ายนะคะ ข้อนี้อาจจะยากนิดนึงนะครับว่าเป็นข้อสอบวิชาสามัญนะคะ จากตรงนี้ค่ะทุกคนขาหลังคำว่า for ทั้งหมดเป็นส่วนขยาย เราจึงรู้ทันทีว่า way ต้องเป็น subject พอเป็น subject ปุ๊บทุกคนเช็คค่ะ หนึ่ง สอง ช่วย b อ่ะหนึ่ง สอง ช่วย b มีไหม ไม่มี ดังนั้นสิ่งที่ต้องเติมในช่องว่างก็จะต้องเป็น verb เลยคะ Verb แท้ค่ะอือหือเรามาทวนสูตรกันนะคะ หนึ่ง สอง ช่วย be อะหนึ่ง สอง ช่วย be ท่อนนี้จะเป็น verb แท้ แต่ถ้า ing to three ไม่ใช่ ing to three ไม่ใช่ มันไม่ใช่ verb แท้ ทวนค่ะ หนึ่ง สองซับอ่ะหนึ่ง สอง ช่วย be ing to three ไม่ใช่ไป หนึ่ง สอง ช่วย be ing to three ไม่ใช่นั่นเอง อย่าลืมทวนบ่อยๆนะคะ ภาษาอังกฤษไม่ใช่ผี อย่าวิ่งหนีมันค่ะสำหรับน้องๆที่กำลังท้อ กลัวติวไปไม่ตรง กลัวติวไม่ทันเพื่อน กลัวไม่ติดคณะและมหาวิทยาลัยในฝัน ไม่ต้องกลัวค่ะ ให้คะแนนภาษาอังกฤษช่วยน้องสอบติดใน TCAS พี่เต้ยแนะนำคอร์สนี้เลยค่ะ คอร์สสุดปัง คอร์สเฉลยข้อสอบภาษาอังกฤษปีล่าสุด ครบทั้ง สาม สนามใน TCAS GAT วิชาสามัญและ O-NET ในคอร์สนี้นะคะ น้องๆ จะได้เทคนิคการทำข้อสอบที่แข่งกับเวลา หลักการสร้างประโยคคำเชื่อม และการอ่านตีความ และสำคัญที่สุดก็คือ หลักการวิเคราะห์จุดหลอกของข้อสอบค่ะ โบนัสปีใหม่ พี่เต้แถมฟรี สอง คอร์สพิเศษ ที่มียอดลงทะเบียนมากที่สุดใน Boost Up คอร์สที่ หนึ่ง คอร์ส Brush Up ภาษาอังกฤษนับใหม่ และคอร์สกำจัดจุดตายควายทั้ง ห้า ในข้อสอบอิง ภาษาอังกฤษไม่ใช่ผี อย่าวิ่งหนีมัน